ก็นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการแก้เรื่องของกันชน ไม่เข้ารูปนะครับ หรือว่าการจัดทรงกันชนใหม่ของ Isuzu Dmax คันนี้นะครับ ก็ ทำการซ่อมนะครับ แล้วก็แปะเทปไว้ก่อนครับ ค่อยลอกออกทีหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับมันก็เข้ารูปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่อยากทำการจัดทรงรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับ หรือว่าอาการมีอาการอ้านะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ
Now here we stand with all that we're worth. I've been through the pain and been dragged through the dirt. Whatever they tell you, we're bigger than words. I've been where you're standing, I know how it hurts. Let this be your song.
ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Isuzu Dmax นะครับมาทำการจัดทรงใหม่นะครับ เนื่องจากกันชนข้างหน้ามันอ้านะครับ ก็ถอดไปแล้วมันไม่เข้ารูปนะครับ นี่นะครับ โอเคครับทั้งสองข้างเลยนะครับที่เป็น นี่ก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับ การแก้ไขเรื่องของการจัดทรงครับของ Isuzu Dmax คันนี้ครับ